สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ Pet พาเพลินแอบไปเที่ยวงาน Thailand Cat Show 2023 มาครับ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ ต้องบอกเลยว่างานนี้เนี่ยทาสแมวหลายคนไม่พลาดครับ เพราะว่าเป็นงานแมวที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีเลยก็ว่าได้ครับ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-5 มีนาคมที่ผ่านมาครับ ภายในงานนะครับก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายรวมถึงการประกวดแมวครับ เขาก็แบ่งการประกวดออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันครับ ประเภทแรกนะครับเป็นการประกวดแมวดำในหัวข้อดำดีสีไม่ตกครับ ก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 กันแล้วสำหรับธีมดำดีสีไม่ตกนะครับเขาไม่ได้จำกัดนะครับว่าจะต้องเป็นแมวสายพันธุ์อะไร ขอแค่มีสีดำก็เข้าประกวดได้แล้วครับ ต่อมาครับเป็นการประกวดแมวลายวัวขาวดำครับในหัวข้อแมววัวตัวงามอันนี้ผมชอบมากเลยน่ารักมากๆนะครับแอบชอบเป็นการส่วนตัว ซึ่งปีนี้ก็เริ่มเป็นปีแรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็เป็นการประกวดน้องแมวลายวัวสีขาวดำก็ตัวไหนน่ารักก็เอารางวัลไปเลยครับ และอีกการประกวดครับก็คือการประกวดแมวฟันโชว์ครับและการประกวดแมว CFA ตรงจุดนี้ครับเขาก็จะเป็นการประกวดน้องแมวสายพันธุ์ที่มีใบรับรองจากทุกสมาคมนั่นเองครับ นอกจากโซนประกวดน้องแมวแล้วนะครับ ที่นี่ก็ยังมีบูธอื่นๆ อีกด้วยนะครับ อย่างบูธสินค้าที่เกี่ยวกับน้องแมว บูธฟาร์มแมว บูธงานประดิษฐ์ งานคราฟต์ DIY ต่างๆ บูธทำหมันแมวสัญจรก็มีนะครับ หรือจะเป็นหาบ้านให้แมวจร แล้วก็สอยดาวจากมูลนิธิแมวปั่นน้ำใจให้แมวจรครับ รวมถึงยังมีการตรวจสุขภาพฟรีด้วยนะครับ จากโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อที่พร้อมมาให้บริการถึงที่เลยครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานครับ ก็คือมินิคอนเสิร์ตครับดนตรีสดๆ เพราะๆเลยครับ จากจอห์นโยเจ้าของเพจแมวเศษเล็บนั่นเองครับ โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่เป็นทาสแมวเนี่ยก็ต้องรู้จักพี่ๆทั้งสองเป็นอย่างดีเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เป็นงานที่เหล่าทาสแมวเนี่ยพลาดไม่ได้อย่างที่ผมบอกไหมล่ะสำหรับปีนี้ใครที่พลาดไปแล้วไม่เป็นไรครับ ปีหน้าเตรียมตัวกันให้ดีแล้วอย่าพลาดอีกนะสำหรับครั้งหน้าครับ Pet พาเพลินจะพาไปเที่ยวกันที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ